สวัสดีค่ะ อยู่เกาะก็มีแต่เวียก <laughs> ซ่อมถังน้ำ ถังน้ำรั่ว นายช่างกำลังผสมแนวซ่อม ถังน้ำเฮาเนาะจ้ะ ปูนนี่ก็คือถังน้ำ ปูนถังน้ำ เฮาเลยปล่อยน้ำออกแล้วเมื่อคืนนี้ ถังน้ำอยู่เกาะ กำลังตักใบไม้ออก <laughs> ใบไม้หลายๆ ในถังน้ำ เอาปั๊มขึ้นมาไปแล้วเธอ บอนบ่
เดี๋ยว
กำลังทำความสะอาดถังน้ำ อ่างน้ำรั่ว
นะครับ เอา ผมเอาปั๊มเครื่องไง โอ้ แตกเยอะ
อิหยังแตก
เอาปั๊มแตก
เอามา เอายืนลงมา เอา
เก็บไปก่อน
เจ้าของซ่อมไปกันนะ ก็ว่ายืนลงมาเทแถวนี้แหละ
โอ้ มันก็
เออ เอามา
ไปเทใส่เงาพริกพุ่นน่ะ
เออ นี่คือขยะอยู่ในถังน้ำ
โอ้ย
ใบไม้ที่อยู่ในถังน้ำ โอ้โห ใบไม้หล่นใส่ฮังลินนะจ๊ะ ขยะเต็ม ว่าหลายปีแล้วบ่ได้ทำความสะอาดตั้งแต่พาเฮ็ดออฟฟิศนะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดออฟฟิศอยู่ข้างบนก็เลยบ่ได้ขึ้นไปทำความสะอาดมันขึ้นยากลงยากเนาะ ต้องได้ไต่บันไดไปหม้องนี้มันขึ้นยากลงยากนะ ก็เลยบ่ไป <laughs>
มาโทษครับคนนี้อัดคลิป
มันไม่มีน้ำยาไอ้ตัวนี้เลยดิมันมีแต่ปูนเฉยๆ
อะไรนะ
ที่มันมาทำเลย
โอเค
ไหน อ่ะไม่เข้านี่มือโปกเลยดิ
พูดไม่ถึงนู่นหรอมั้ง น้ำไม่ขึ้นถึงนู่นหรอมั้ง
ว่าเรายาวดีน้ำขึ้นถึงดิ
ออฟฟิศจะพังนะคน
ถ้าน้ำเต็มตรงนี้มันล้นออกเลยนะ ถ้าน้ำเต็มมันล้นออกเลย
ล้นไหม
ล้น
เคยล้นไหม
เคย ไหลออก ไปจนกว่ามันจะ ตากล้องมือไม่นิ่งเลย กล้องสั่นมาก
นี่มันแตกอยู่ตรงนี้ มันแตกอยู่ตรงนี้ ที่รั่วอยู่ตรงนี้มันเป็นรอยร้าว
พี่เห็นกันน้ำไหม สูงถึงปานนี้ แค่นี้
บ่ออุดหมดแล้ว อุดแล้ว
ไม่ ตรงรอยน้ำที่มันถึงอ่ะถึงตรงนี้แหละ
มันคือลงตามน้ำดิ
เลยขาเขาตะเปียกขึ้นไปนี่นะนี่เห็นไหมกันน้ำ
อะไร นี่ไง ฮะ นี่เลย ยัดเข้าไป เดี๋ยว ให้เขาเลย
เกียร์
ยัดเข้าไปเยอะ
เดี๋ยวยังมีอีกรอบนึง
นี่เป็น ไม่พอแล้ว ที่ละแสน
อันนี้บางๆพอ ก็ใส่น้ำอีก นี่ดูโปะไว้โปะ
อืม
เดี๋ยวผสมอีกรอบน้ำเยอะๆหน่อย ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่
มันเละ มันไม่ขาดเลยว่ะ
มันเป็นไอ้กันน้ำกันซึมอยู่แล้วเนี่ยตัวเนี้ยแค่ เราทำให้มันทั่วแค่นั้นแหละ
น้ำยาตัวเนี้ย
เออ
แน่นอน
ปูนแค่อัดร่องเฉยๆถ้าอย่างว่าแตกเยอะๆแตกแบบ
แบบ
เออ
เป็นรอยร้าวเลยอ่ะ
เออถ้าอย่างว่าเป็นรอยร้าวเลยอ่ะ
เราต้องใช้ปูน
ต้องใช้ปูนยา
แล้วเปิดน้ำล้างนี่ไหม
ปูน
โอเค ลองทดสอบ หมอเรียนมาก่อน
โอ้ยอุตสาหกรรม กันนี้แหละที่ว่าผมทำอยู่อ่ะ
จะ
อันนั้นไม่ได้ฉาบซ้ำ
เอาพี่รัฐ
หลุมเฉย
ได้อีกแล้ว ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมัก <laughs> จากถังน้ำ <laughs> ปุ๋ยหมักจากถังน้ำ พี่น้องแมว แม่ปุ๋ยหมักนี่ ปุ๋ยหมักจากใบไม้เลยจักว่าจักปีอยู่ในถังน้ำ ไม่ได้ทำความสะอาด นี่ ปุ๋ยหมักจากชั้นเลิศ โอเค ผสมสี
ท่านจะสู้คันจะสู้คนนี่ก็เพราะมันนี่แหละ
ผสมสีผสมยา
ซึม
ผสมน้ำยากันซึมเนาะผสมสีมันก็เป็นสีขาวมันก็เลยบอกผิด ผัวเขาก็อยู่คอกหมูพุ่นแล้วจะใส่ไม้ให้ก่อนจับให้พุ่นนี่
อันนั้นไม่มีรอยแตกรอยร้าว
ข้างนั้นเหรอ
ใส่น้ำใสๆก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
แค่ทาให้มันทั่ว แล้วก็ย้ำอีกรอบสอง ใจเย็นใจเย็นให้มันแห้งก่อน
<laughs> ลาย
เดี๋ยวมันก็จะหลุยออกมาหมดอีก
ลายแนว ลาย นายช่างลาย
ว่าเดี๋ยวทาไปแล้วทาเสร็จปุ๊บฝนตกไหลลงมาหมดเลย
อีกถังมันมีแนวปิดอยู่ เพิ่นว่ามันมีแนวปิดบ่ให้น้ำเข้าไหม เพิ่นเฮ็ดไว้อีกข้างหนึ่งซะได้บุเพิ่นเฮ็ดไว้
มันมีถังนึงด้วยเหรอ
เออเพิ่นอันเฮ็ดไว้นะ
ถังนั้นอยู่ไหม
ฮะ
ถังนั้นอยู่
เหมือนกัน มันซึมหากัน ซึมหากันแล้วก็เหมือนกัน
แต่นี่ มันแตกอยู่ข้างล่างนู่นดิมันเหมือนกับน้ำทะเลขึ้นแล้วมันก็ขึ้นน้ำทะเล
บ่
ลงมันก็ลง
เออ
มันแตกเป็นรูอยู่ข้างล่าง มันแตกอยู่ฝั่งเดียว
เจ้
แต่นี้จะยามุมให้หมด
แต่ฟังทางนั้นบ่คันได้พากันไปเบิ่งอะเนาะบ่คันได้เปิดเบิ่งอะเนาะ
อย่าง
น้ำมีก็ลงเบิ่งเลย แค่เพียงเขา <laughs> ทางข้างก็อีกข้างหนึ่งนะ
ไปไหนนะ
อาบน้ำยังมีน้ำเค็ม
ไม่ได้อาบน้ำเลยเมื่อคืนนู่น
<laughs> ไม่หมายถึงก่อนอาบน้ำเค็ม เอ้า ทำไมถึงเค็มวะ3 วันน่ะก่อนค่อยบอกแกว่าเออน้ำเค็มน่าจะเข้าถังนะ
น้ำขึ้นเยอะช่วงนั้น
แกก็บอกอยู่ เอ้าทำไมถึง taste แปลกๆ <laughs> taste แปลกๆว่าจะแหวกในมันเค็มเนาะ
มันแตกนี่แหละมันแตกอยู่ข้างล่าง
อืม
มันเอาปูนโปกโปกโปกไว้ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมันไม่ไหลเข้าข้างเนาะ
เจอ
มันโปกไว้เฉยๆนะ
ถังน้ำรั่ว
เอาคือบ่เท่
เอา ล่อสามีมาเทให้ <laughs> โอ้ยมะละกอตัวนี้ได้อย่างก็ได้ปุ๋ยหมัก <laughs> ปุ๋ยหมักจากกัน เศษใบไม้
ก็ขวดต้อมๆ นั่นล่ะ ไฟดำเด็กอยู่บนบ่
ไม่รู้ ซ่อมถังน้ำ <laughs> ถังน้ำ ถังนี้ ถ้าบ่รั่วเนาะ ถ้าบ่รั่วใช้เบิดปีก็บ่เบิดเด้อจ้ะ เพราะว่า เพิ่นเอิ้นเท่าใดวะ 10,000 แกลลอนบ่ 10,000 แกลลอน ส่ำถังเขียว ส่ำหนึ่งถังเขียว โอ้ บ่แม่น เอ้ย ส่ำ 10 ถังเขียว ถังเขียวเนาะ 10 ถังเขียว ถังเขียวนี่ประมาณ 1,000 แกลลอนเพิ่นว่า บ่ฮู้คือกันเพิ่นเว้า <laughs> ก็เลยต้องซ่อมนะจ๊ะ ก็เลยต้องซ่อม เพิ่นบอกว่าซ่อม ซ่อม ก่อนบอกให้เพิ่นซื้อถัง ก่อนบอกให้ซื้อถังพลาสติก <laughs> เพิ่นว่าซ่อม เพราะว่าอันที่ได้อันอิหยังก็ สิได้เป็น 10 ถังพุ้นเด้ว่าซั่น แต่คันก่อนมี คันมันบ่รั่วนะ มันก็ซึมรั่ว ที่บ่รั่วที่มาอยู่ประมาณปี 2 ปีเนาะ อยู่ไปอยู่มาก็เริ่มซึม 3 ปีไป เข้าปีที่ 3 ก็ซึมไปซึมไปเนาะ ก็รั่วก็หยังไปจั่งซี้นะ ตอนมาอยู่ทีแรกบ่รั่วเนาะ ก่อนก็ปลูกผักปลูกหยังได้เบิดปีเบิดชาติ ปลูกหลายพร้อมเนาะ ตอนนั้น นี่จ้ะ เพิ่นซื้อมาให้เฮ็ดเนาะ เพิ่นซื้อมาให้เฮ็ดนี่ เพิ่นซื้อมาให้แล้วก็เพิ่นอ่าน เพิ่นก็บอกเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะจ้ะ แล้วก็ได้พี่คนไทยมาซอยสองคนเนาะจ้ะ พี่คนไทยมาซอยเฮ็ดงานสองคน เพิ่นก็อยู่ในถังพุ้นล่ะจ้ะ อยู่ในถังน้ำพุ้นล่ะ ก่อนบ่ไปเพราะว่าไต่บันไดขึ้นไปแล้วก็ข้ามหลังคากันไป โอ้ย แล้วก็เหล็ก สิมีเหล็กลงไปพร้อม เหล็กลงไปถังน้ำแบบนี้เนาะ เหล็กก็เส้นน้อยๆ ไต่ลงไปจั่งซี้นะ ก่อนก็จั่งใดล่ะ <laughs> ย้านเนาะ น้ำหนักตัวเจ้าของหลายแล้วจั่งซี้นะ ก็เลยบ่กล้าไต่เหล็กลงไป เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ปีนลงไป อันนี้ก็เฮ็ดไว้ปีนลงไป เปิดน้ำออก สิมีก๊อกเปิดน้ำออก เปิดน้ำเข้าหากัน สิมีสองถังนี่ สิมีหนึ่ง สองเนาะ เฮ็ดไว้สองถัง เพราะว่ากันไว้ ถ้าน้ำถังหนึ่งเบิด ก็ใช้อีกถังหนึ่ง เพราะว่ากันไว้ห่าเทื่อ แต่กี้มีคนงาน มีคนงานเนาะ เขาเปิดน้ำถิ่มไว้จั่งซี้นะ ว่าฮอดไสแล้วบ่ก็หลง <laughs> หลงสาว มีสอง <laughs> มีสองถัง